จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่ได้ออกตามหาเบ็ดใหม่ที่มีมูลค่ามากที่สุดในเกม กับการปีนภูเขาอันแสนหนาวเหน็บและแสนยาวไกล ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์แสดงว่าพวกเองไม่เป็น ส่วน Robux หรือ game pass ในแบบนี้คิตันช็อปก็มีให้บริการนะน้องชาย แต่ก่อนที่จะไปหาเบ็ดใหม่ครับ เดี๋ยวพี่ขอย้ายขายปลาของพี่ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเบ็ดใหม่มันมีราคาตั้ง1,500,000ครับ จริงๆมันก็พอแล้วแหละ แต่ว่าดูปลาในตัวของพี่ดิทุกคน ปลาระดับ mythic ก็โคตรเยอะครับ เนี่ยไอปลาทองอะเยอะจัดเลย เพราะว่าพี่ฟาร์มเลเวลไงทุกคน เดี๋ยวขอขายก่อนแล้วกันครับ ตั้งค่าก่อนครับ ขายหมดเลยครับ mythic legendary ครับ ปลาอันอื่นขายไหม น่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนผมขายทั้งหมดแล้วครับ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ขายทีเดียวเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ อู้1.6 ล้านครับ <laughs> เป็นไงล่ะ1.6 ล้านโอ้ตอนนี้ตังค์ของพี่ก็มีอยู่3.6 ล้านแล้วนะทุกคน ขายปลาหมึกไปด้วยดีกว่าครับทุกคน พวกปลาหมึกยงปลาหมึกยักษ์อะไรพวกนี้ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โอ้โหได้ตั้ง10,000นะทุกคน นี่อะตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้4,000มีอีกอะไรไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยน่าจะแพงครับทุกคน ปลาหมึกติดโอ้โห24,000โอ้แล้วดูตัวนี้นะครับ ติดขนาดบิ๊กด้วย ลองขายดูครับ ตัวนี้น่าจะแพงครับ35,000โอ้โหโคตรแพง อันนี้อะไรโอ้ยอันนี้ติดกลายพันธุ์ล่องหนครับ ได้เท่าไหร่ครับ6,000ไม่เท่าไหร่ ขายไปเลยปลาหมึก แล้วก็ได้นำปลาที่พี่ล็อกเอาไว้นำออกมาขายด้วยครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บไว้ทำไม พี่ก็ได้เอามาขายทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาติดกลายพันธุ์ติดสารกัมมันตรังสี ขายให้หมดครับทุกคน โอ้ตัวนี้โคตรใหญ่อะจระเข้ยักษ์ขายไปด้วยครับ ได้เท่าไหร่ครับ14,000อ่ะตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ติดสารกัมมันตรังสี12,000อุ้ยอันนี้ฉลาม ฉลามนี้สวยวะทุกคน แบบฉลามจริงๆเลยโอ้โหแต่ขายได้โคตรถูกเลยเก็บไว้ทำไมวะนี่ อันนี้มีติดสายฟ้าด้วย5,000 7,000 8,000โอ้โหยังรวยอะทุกคนบอกเลย <laughs> อุ้ยอันนี้ปลาอะไรครับ ติด sparkling เหรอว้าย200 <laughs> ตอนนี้เงินในตัวของพี่ก็มีอยู่3.8 ล้านครับ น่าจะพอนะในการซื้อเบ็ด เราไปหาเบ็ดใหม่กันดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปีนเขากันนั้น พี่ก็ได้มาทำการกดปุ่มของแต่ละเกาะก่อนครับ เพราะว่าเราจะขึ้นเขารวดเดียวเลยครับ แบบว่าเราไม่ต้องลงมา ไม่อย่างนั้นเสียเวลาแน่เลย เรียบร้อยครับ ปุ่มแรก ซึ่งเราก็ต้องตามกดปุ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเว้ยทุกคน มีกี่เกาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่กำลังดูคลิปอยู่ครับที่เขาสอน เราจะได้ไม่ต้องไปหาเองไง ได้ไม่ต้องเสียเวลา ชึบเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะนี้ครับ ปุ่มมันน่าจะอยู่ตรงไหนนะ ตอนที่เขาแนะนำมาน่าจะเป็นตรงผิงไฟตรงนั้นครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้ครับ กดเลย เรียบร้อยครับ ปุ่มที่ 2 และก็ปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 ปุ่มที่ 5 พี่ก็ได้ทำการกดจนครบครับ ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดก็สามารถไปหาดูได้ที่ YouTube เลยครับ เพราะว่ามีคนทำไว้หลายช่องแล้วครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่ ซึ่งการที่เราจะเข้าเกาะใหม่ไปได้นั้น เราก็ต้องผ่านประตูมิติกันก่อนครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเจ๋ง เฮ้ยเกาะใหม่วะทุกคนต้องเข้าประตูมิติด้วยแวบเหมือนโลกส่องเลยวะทุกคน ฟ้าบ <laughs> สไลด์สไลด์ พี่ว่าพี่ต้อง save ก่อนดีกว่าครับอันนี้ใช้จุด save หรือเปล่าโอเค save ก่อนเลย หลังจากนั้นพี่ก็ได้ไปตามทางเรื่อยๆครับจนได้มาเจอกับถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งถ้ำถ้ำนี้มันก็จะมีอัญมณีอยู่ชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องใช้ในการเปิดประตูนั่นเองครับหินก้อนนี้ใช่ไหมทุกคนที่เราจะต้องใช้ครับแต่ว่าตอนนี้คือเรายังเอามันมาไม่ได้ครับเราต้องไปเอา pickaxe มาก่อน แต่ว่า pickaxe มันอยู่ข้างบนนี่เท่าที่พี่ดูมา เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วกูจะไปทางไหนต่อวะนี่ใช่ครับคือพี่ก็ยังไม่สามารถที่จะนำหินสีฟ้านั้นออกมาได้ซึ่งเราก็ต้องไปหา pickaxe กันก่อนซึ่ง pickaxe มันก็จะอยู่ข้างบนครับพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปตามทางแต่พอเดินทางมาเรื่อยๆครับดังสุภาษิตที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ไม่ว่าจะสูงแค่นั้นเอาอีกแล้วล่ะอันนี้2คลิปติดแล้วนะเพลงเนี้ย <laughs> อุ้ย อันนี้คือ มันขึ้นมาสูงจนเราไม่มีอากาศหายใจนะครับทุกคนซึ่งจริงๆมันต้องใช้ถังออกซิเจนนะเว้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ซื้อเลยชิบหายแล้วแล้วเราไปทางไหนต่อครับนี่มีทางแยกด้วยอ๋อเขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายครับน่าจะเป็นการซื้อของโอเคมีจุด save ด้วยแต่ขอ save ก่อนดีกว่า อุ้ยเบ็ดใหม่วะทุกคน 30,000 จัดมาเลยครับเบ็ดแรกจัดมาก่อนดีหรือเปล่าไม่รู้อันนี้โอ้ยนี่ไง pickaxe ทุกคน ซื้อมาเลยครับ pickaxe แล้วก็อันนี้ ถังออกซิเจนปะวะ น่าจะใช่นะ 3,500 ซื้อมาครับแล้วก็ใช้เลย เรียบร้อย เอ้ยเติมออกซิเจนก่อนออกซิเจนจะหมดไอเวนโอเคหลังจากนั้นพี่ก็คิดว่าพี่ขอไปเอาหินสีฟ้าก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเรา save จุดนี้ไว้แล้วถ้าเราลงไปเอาหินสีฟ้าเสร็จปุ๊บเราก็กด warp ขึ้นมาได้ครับหลังจากนั้นพี่ก็ได้ทำการขุดเลยครับ เรียบร้อยได้แล้วครับหินก้อนแรกครับ นี่เลย แล้วเราก็ทำการ warp ครับทุกคน warp ขึ้นไปที่เดิมครับชั้นเมื่อกี้ที่เราได้ save เอาไว้ สวยครับแล้วก็เดินไปกันต่อครับ ทุกคนแป๊บหนึ่งครับ พี่ลืมครับมันมีจุดหาหินเขียวด้วยครับเดี๋ยวขอหาหินเขียวก่อน <laughs> เดินเลยครับรีบไปหน่อยเมื่อกี้พี่ก็เห็นแล้วทุกคนว่ามันเป็นถ้ำเว้ยแต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นถ้ำอะไรก็เลยไม่ได้เข้าไป นี่ครับผมน่าจะเป็นถ้ำตรงนี้ก็ถือว่ายังโชคดีนะที่พี่ไหวตัวทันถ้าพี่รู้ตัวช้ากว่านี้พี่ก็อาจจะไปถึงยอดเขาแล้วก็ได้ครับเรียบร้อยครับได้หินเขียวมาอีกหนึ่งชิ้นนี่เลยเขียวมรกตไปกันต่ออุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคน เบ็ดใหม่นี่ว่าแล้วเราทำยังไงครับถึงจะได้โอ้พี่คิดว่ามันน่าจะต้องเก็บอะไรสักอย่างแน่เลยครับอันนี้เหมือนจะต้องใช้2คนนะในการเปิดพี่ว่าต้องใช้แน่ๆเลย อ๋ออันนี้มาถึงจุดไหนแล้วครับนี่มันช่างหนาวเหน็บซะเหลือเกินหน้าจอของเราเริ่มมัว เดินดีๆครับตกไปนี่แม่งซวยเลยนะทุกคนเริ่มเดินใหม่ เดี๋ยวนะทุกคน พี่จะตุยไปวะนี่ออกซิเจนจะหมดแล้ววะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้องไปทางไหนต่อครับโอ้ยโอเคครับเราเจอแคมป์ครับโอ้ยค่อยยังชั่วครับขออนุญาตเติมออกซิเจนหน่อยครับใกล้ตุยแล้วชิบหายครับทุกคนไม่มีออกซิเจนขออนุญาต save ก่อน จะตุย อ๋ออยู่นี่ครับทุกคน อีกนิดเดียว โอ้โห โอ้ยค่อยยังชั่วครับ เกือบไม่รอดครับทุกคน อุ้ยเบ็ดใหม่ว่ะ300,000จัดมาเลยดิครับรออะไรปาบ แล้วก็ถังสีแดงนี่คือเราควรซื้อดีไหมวะทุกคน น่าจะไม่ควรนะ เราต้องไปไหนต่อครับนี่ ไปข้างบนนี้หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรขายแล้วทุกคน เมื่อกี้ดีนะทุกคนที่พี่ตัดสินใจไปทางซ้ายอะถ้าไปทางขวานี่คือจบเลยนะ ไปทางขวานี่คือไม่มีออกซิเจนเติมแน่ครับ ออย มาถึงไหนอีกแล้วครับนี่ ปลดล็อกอะไรใหม่อีกแล้ว เฮ้ย แล้วข้างบนคืออะไรพายุอะไรวะ อย่าบอกนะว่าถึงแล้วอะ เอ้ย เราถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห กว่าจะถึงอ้อยก็ยังชั่วครับ นั่นไง เดี๋ยวขออนุญาตเติมออกซิเจนก่อน จะตุย เฮ้ย ซื้อถังนี้ครับ 20,000 ถังนี้นี่น่าจะเป็นถังที่ดีที่สุดครับ ถังส้ม อันนี้น่าจะเป็นเสื้อคลุมครับ ซื้อก่อนเลย เราจะได้ไม่หนาว เรียบร้อย โอ้โห ใส่แบงยันคอเลย แล้วก็ซื้ออันนี้อีกหนึ่งอันครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องร่อนครับ แล้วก็อันนี้ทิ้งไปเลย ในที่สุดพี่ก็ขึ้นมาถึงครับ กับการเดินนะแสนยาวนาน แต่ว่าก็ยังขาดหินอีก2ชิ้นครับ นั่นก็คือสีแดงกับสีเหลือง ซึ่งสีแดงเราก็ได้ทำ quest ไปแล้วครับก่อนหน้านั้น โดยการไปกดปุ่มตามเกาะต่างๆ นี่เลยครับสาเหตุที่พี่ต้องทำก่อน แล้วก็ซื้อมาในราคา 250,000 ครับ แต่ว่าหินสีเหลืองเนี่ยดิทุกคน มันหาจากไหนวะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ซื้อหินสีแดงใช่ไหม นี่ใช่ด้วยครับ โอ้โห โอ้โห โคตรแพง 250,000 เรียบร้อย ครบยัง ครบแล้วหรือเปล่า อะ อ้าว ขาดสีหนึ่งครับทุกคน ขาดสีนี้แล้วหาจากไหนวะ เฮ้ย พี่ลืมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว แปลกๆแล้วว่าเริ่มแปลกๆแล้ว หลังจากนั้นพี่ก็ได้ไปสืบหาข้อมูลมา ซึ่งเขาก็บอกว่าหินสีเหลืองนี้มันจะเกิดเฉพาะตอนมีหิมะถล่มครับ ซึ่งเราจะรอเวลาให้มันเกิดตามปกติก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งวิธีที่ง่ายครับ นั่นก็คือการซื้อโทเทมเรียกนั่นเองครับ น่าจะเป็นจุดตรงนี้เปล่า นั่นไงทุกคนที่ซื้อโทเทมครับ คือไอหินสีเหลืองอะทุกคนมันต้องใช้โทเทมครับ นี่ ซื้อมาก่อนครับ ซื้อมาสัก2อันละกันเผื่อพลาด อุ้ยแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย มันต้องไปใช้ถึงหินมันจะเกิดครับ แต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่ส่วนตรงไหนนะ ขอเช็คดูก่อน ใช่ไหม ใช่จุดตรงนี้ไหม พี่ว่าน่าจะใช่นะทุกคน ขอลองใช้ดิ นั่นไง จริงด้วยครับ กระโดดลงไปเลย เย้เรียบร้อย ปั๊บ เท่านี้หินของเราก็ครบแล้วครับยาฮู เรา save ไปจุดไหนวะทุกคน เดี๋ยวขอขึ้นไปเช็คก่อน อ้าว ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย พี่ไม่ได้ save เอาไว้ โอ้โห เราต้องเดินขึ้นไปใหม่ ไอเวนเอ้ย โอเค เดินขึ้นมาถึงแล้วครับ มีจุด save ไหมแต่ขอดูหน่อย <laughs> โอ้นั่นไงครับ จุด save อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวขออนุญาตไป save ก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์ แล้วก็น่าจะใส่หินได้เลยนะ ใส่ไปเลย นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> ในที่สุด โอ้ก็ได้สักที หลังจากที่เดินมั่วๆมาตั้งนาน คือขนาดพี่ดูไกด์อะยังงงนะเว้ยทุกคน <laughs> แต่ยังไงก็ขอขอบคุณช่องอื่นๆด้วยนะครับ ที่ทำไกด์หรือแนวทางออกมาให้เราเดินตามอย่างนี้ครับ พี่ได้ดูหลายช่องมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับ แต่ตัวเบ็ดนั้นมันก็จะอยู่ที่ถ้ำข้างล่างครับ ซึ่งเราก็ต้องลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะเข้าถ้ำนั่นเองครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่เราเดินผ่านมาก่อนหน้านั้นครับ นั่นก็คือจุดตรงนี้ครับทุกคน ในที่สุดครับ มาถึงแล้วครับ นี่แล้วก็ลงไปข้างล่างเลย เย้ในที่สุดก็ได้ครับ นั่นไงเบ็ดของเรา เย้ ในที่สุดก็เจอกับเบ็ดใหม่ของเรา โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ เท่าไหร่ครับนี่1.7 ล้าน ใครบอกว่า1.5 ล้านวะทุกคน <laughs> เดี๋ยว เรียบร้อยครับ โอ้โห หมดตูดยังไม่หมดครับ เหลืออีก1 ล้าน ดีนะทุกคนที่พี่ขายปลามาบ้างอะถ้าไม่ขายปลานี่น่าจะไม่พอนะ โอ้โห แต่ว่าเบ็ดแม่งโคตรเท่ทุกคน ดูแสงดิ สวยจัด โอ้โห โอ้ยยังตึงอะเฮ้ย แต่ว่าบ่อตรงนี้ตกได้หรือเปล่าวะ ลองตกดิ อ้าว ตกไม่ได้ครับทุกคน <laughs> หลังจากที่พี่ได้เบ็ดมาแล้วนั้น สิ่งต่อไปที่พี่จะทำเลยก็คือการทดลองเบ็ดครับ มาดูกันว่าเบ็ดอันนี้มันจะเหมาะสมกับใช้ buff ไหนครับ เดี๋ยวพี่ขอลองตกดูก่อนนะทุกคนว่ามันควรใช้ buff อะไรดี ดูได้ว่าคลิกกี่ทีครับ 1 2 3 4 5 6 7 เฮ้ย 8 8 ครั้ง ถ้าใช้ buff ตกไวจะ work ไปทุกคน เฮ้ย แต่ว่าหลอดมันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ luck มัน200นะทุกคน กับเบ็ดนี้ หรือว่าเราจะใช้เป็นเบ็ดฟาร์มวะทุกคน อ๋อรู้ speed ของมันแค่27เองครับทุกคน speed มันน้อยว่ะ น่าต้องใช้เป็นตกไว แล้วถ้าเราใช้เหยื่อตกไวอะ1 2 3 4 5 โห 6 7 8 9 10 10ขนาดใช้เหยื่อตกไวนะนี่ โอ้โห ไม่ work ว่ะทุกคน พี่คิดว่าเบ็ดอันเนี้ยต้องใช้ตกไวอย่างเดียวครับ อย่างอื่นน่าจะไม่ค่อยไหวว่ะ โดยส่วนตัวที่พี่คิดว่าเบ็ดนี้มันควรที่จะใช้ buff ตกไวเว้ย แล้วก็ให้เบ็ดอันนี้มันกลายเป็นเบ็ดฟาร์มครับ ฟาร์มตังฟาร์มปลานั่นเองครับทุกคน เพราะว่า luck ของมันนั้นโคตรเยอะเลยครับ อันนี้คืออะไร ไม่เคยเห็นเลยว่าทุกคนดีไหมวะ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว อันนี้จะ work หรือเปล่า เหยื่อที่พี่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นเหยื่อสาหร่ายครับ ปึ๊บกี่คลิก เอ้ย ได้อยู่ครับ อันนี้ น่าจะใช้ในการฟาร์มได้นะ แล้วก็เอาเบ็ดอื่น โนไลท์ใช้ในการเก็บเวล เฮ้ย ใช้ได้ครับทุกคนใช้ได้เลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มเกาะใหม่ดีกว่าครับทุกคน เผื่อจะได้ปลาใหม่ๆ แล้วเขาบอกว่ามันจะได้เพชรด้วยครับ ในตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ พี่ก็ได้มาตกปลาที่หน้าเกาะครับ แต่พี่ตกไปตกมา เอ้ย มันเป็นปลาสปีชีส์เก่านี่ว่ะ แล้วบอกตกใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง น่าจะเป็นจุดตรงนี้ครับทุกคน ที่เขาตกกัน ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ ลองตกก่อน อุ้ย mythic ว่ะทุกคน เดี๋ยว คืออะไรครับ อึบ ฮะ เฮ้ย ไอ้นี่มันลูกโอ๊กนี่ว่ะทุกคน ใช่ไหม <laughs> ในเรื่องไอเอดอะไอ้ที่ตัวกระรอกนั่นมันคือมาทำให้โลกระเบิดได้เลยนะเว้ยทุกคน <laughs> ขออนุญาตดูในสมุดนะ อันไหน อ๋อ นี่ไงทุกคน อุ้ย ซึ่ง mythic อีกหนึ่งอันถ้าพี่จำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเพชรนะเว้ย ที่เขาหากันนะแล้วเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งดูคลิปมาเขาบอกว่าต้องใช้เพชร2คนครับ เอ้ยใช้เพชร2อันครับ ในการไปเปิดเบ็ดไอ้ที่มันอยู่ติดในน้ำแข็งอะทุกคน อุ้ย mythic มารัวๆว่ะ แต่ว่าไม่มีเพชรเลย อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ ใช่ด้วยครับทุกคน เพชร เย้ diamond โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห มารัวๆเลย เฮ้ย อันนี้คือเท่ากับเราได้2อันแล้วเราก็ไป trade ให้อีกคนนึงสามารถเปิดเบ็ดได้เลยดีใช่ปะ มัน trade ได้หรือเปล่า นี่ไง โอเค ตกไปเรื่อยๆครับทุกคน เหมือนดวงเรากำลังมา โอ้โห mythic รัวๆว่ะ แต่ว่าทำไมปลาตัวอื่นมันไม่ออกเลยวะ อึ๊บ โอ้ พอทีนี้ละเพชรมารัวๆเลยครับทุกคน โอ้ เพชรน้ำหนัก5กิโล ขายได้กี่ล้านวะนี่ เพื่อน โอ้ เพื่อนของเราดึงกองมา สุดยอดเลยว่าเพื่อน นี่ไงทุกคน จุดตกปลาครับ ไอจุดตรงนั้นคือพี่ก็ตกอยู่ตั้งนาน จริงๆมันไม่ใช่เว้ย มันอยู่ตรงนี้นั่นเอง ว้าว มีเพื่อนตกอยู่ด้วยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดฟาร์มใหม่นะทุกคน คนตกกันเยอะเลย อุ้ย ระดับ Legendary ครับ ปัง ระดับ mythic มา-50 พี่อยากรู้ EXP โอ้โห ไม่ perfect อีก ไม่เป็นไรครับ อยากรู้ EXP เขาว่าเท่าไหร่ เพื่อเราจะเก็บ EXP ได้ด้วยนะ โอ้ ได้ EXP ไม่เยอะมากครับ เฮ้ย แต่ปลาสวยอยู่นะทุกคน นี่ครับ ตัวระดับ mythic ครับ แต่ว่าข้อเสียของเกาะนี้ก็คือ เวลาเราตกไปเรื่อยๆครับทุกคน เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนครับ ไปทำการเติมถังออกซิเจน มันจะเสียเวลาครับ เราจะไม่ได้ตกแบบรัวๆไงทุกคน ก็ต้อง warp ไป warp มาอยู่อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเช็คราคาดูครับ ว่าปลาระดับ mythic จะขายได้เท่าไหร่ครับ ขออนุญาตเช็คดูครับ 7,000 ว่ะทุกคน เฮ้ย ขายได้แพงนะ และ mythic คือตกโคตรง่ายครับ น่าจะฟาร์มปลาได้แบบชิวๆเลยครับทุกคน โอ้ เก็บเงินได้แบบเป็นล้านอะ รวยเละเลยนะทุกคน โอ้โห ประมาณ 7,000 6,000 นะทุกคน